สวัสดีค่ะ ณัฏฐา โกมลวาทิน ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวสำนักข่าว The Standard ค่ะ วันนี้ที่ได้มาดูงานนะคะ ที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ท่านบอกว่าเป็นการดูงาน Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า แบบ Up Close and Personal รู้สึกได้ว่าสมกับชื่อจริงๆนะคะ เพราะว่าได้เข้ามาดูงาน ในเชิงลึกเลยสำหรับการฝึกร่วมทางทหารระหว่างกองทัพไทย และกองทัพสหรัฐอเมริกา และกองทัพอื่นๆที่เป็นประเทศที่เข้าร่วมในการฝึกซ้อมรบร่วมในครั้งนี้ ครั้งนี้เป็นปีแบบ Light Years นะคะ ก็ทำให้ได้เห็นการทำงานในเชิงการประสานงานร่วมกันของกองทัพไทย กองทัพสหรัฐ การแบ่งงานกันทำ แล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์มาก เพราะว่าได้เห็นการเตรียมพร้อม และองค์ความรู้ของทางกองทัพที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องปรับให้ทันสมัยรับมือกับภัยที่เป็นภัยในรูปแบบใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภัยไซเบอร์ แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของอวกาศ ในเรื่องของ space ถือว่าเป็นโดเมนใหม่ๆ เป็นฉากใหม่ๆ ที่ต้องใช้ในการต่อสู้ ก็ทำให้ได้เข้าใจมากขึ้นในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนะคะ เพราะว่าติดตามรายงานการฝึกทางทหารร่วมอย่าง Cobra Gold เนี่ยติดตามมายาวนานเห็นคลิปที่นำเสนอกันทางวิดีโอต่างๆ แต่ว่าครั้งนี้ได้ไปเห็นเบื้องหลังในการทำงานจริงๆ ก็ทำให้ได้เข้าใจมากขึ้น ก็ต้องขอขอบพระคุณทางกองทัพ ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดมากนะคะ ที่พามาในครั้งนี้ค่ะ